อัปเดตหน่วยงาน 50 หน่วยงานของบริษัทการ์ดฟอร์ซนะครับว่าตอนนี้มีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกหน่วยงานนะฮะที่ผมที่จะเอ่ยไป ข้างต้นนี้นะครับก็มีบ้านพักให้ฟรี 4 เดือนทุกหน่วยงานนะครับในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะฮะมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการไม่ต่ำกว่า 100 หน่วยงานเลยนะฮะก็มีบ้านพักให้ฟรี 4 เดือน แล้วก็อบรม 4 วัน แล้วก็เริ่มงานได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีเอกสารทพ7และทพ12 แล้วนะครับก็ปฐมนิเทศแค่วันเดียวก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะฮะตอนนี้อัปเดต 50 หน่วยงานนะครับว่ามีหน่วยงานที่ไหนบ้าง เป็นงานคอนโด โรงแรม อาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าตามสถานีรถไฟฟ้าต่างๆนะครับ มีหมดเลยนะฮะ ก็หน่วยงานนะฮะที่เส้นเพชรเกษม แล้วก็เส้นจรัญสนิทวงศ์นะครับ ก็มีบ้านพักให้ด้วยนะฮะกลางคืนรับ 15 คน และกลางวันรับเพิ่ม 20 คนนะฮะหน่วยงานต่อมามีที่อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะฮะมือไปโดนปุ่มเลื่อนอ่ะต่อมานะครับ The Best นะฮะรับหัวหน้าชุด 1 นายนะอยู่แยกรามรอยัลไนท์1นาย พระราม 9 ซอย 17 พาร์คพรีว่า 1 นาย ข้างเดลต้าแอสปาย2นาย พระราม 9 หน่วยงานมารุลาดพร้าว 15 จำนวน 1 นายนะฮะขอเป็นคนไทยพุทธนะครับ ตอนนี้หน่วยงานที่เปิดรับคน 3 จังหวัดชายแดนนะครับ ตอนนี้ยังเต็มอยู่ทุกหน่วยงานเลยนะฮะ ต่อมานะฮะหน่วยงานโซน C นะหน่วยงานแรกหน่วยงานเศรษฐีวันสุขุมวิท 49 นะครับรับผู้ชายไทยพุทธ 1 คนเปลี่ยนกะทุก 15 วัน หน่วยงานที่2นะฮะสุขุมวิท 39 ผู้ชายไทยพุทธรับเพิ่ม 1 คนอยู่กะกลางคืนนะฮะ หน่วยงานที่ 3 หน่วยงานอินเตอร์คอนติเนนตัลสุขุมวิท 59 นะครับรับผู้ชายไทยพุทธ 1 คน แล้วก็ค่าจุดเดือนละ 500 บาทต่อเดือนนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่ 4 ตลาดอ่อนนุชสุขุมวิท 77 นะฮะก็รับผู้ชายไทยพุทธ 1 คนอยู่งานจราจรนะครับ ก็จะเป็นหลักๆเลยนะฮะก็จะมีค่าจุดให้ 1,500 บาทต่อเดือนนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่ 5 นะฮาสุอ่อนนุชซอย1/1นะฮะผู้ชายไทยพุทธ 1 คน หน่วยงานที่ 6 หน่วยงานเกตเวย์เอกมัยนะฮะรับผู้ชายไทยพุทธอิสลาม 2 คน หน่วยงานที่ 7 แกรมมี่ผู้ชายไทยพุทธแล้วก็รับอิสลามเพิ่ม 2 คนนะฮะหน่วยงานที่ 8 หน่วยงานไทยแลนด์นิตติ้งสุขุมวิท 42 นะฮะ ผู้ชายไทยพุทธ 1 คน ขอลงประจำนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่ 8 หน่วยงานแมริออตนะครับน่าจะเป็นงาน โรงแรมหรูนะฮะ แล้วก็รับผู้ชายไทยพุทธ 1 คนนะฮะหน่วยงานที่ 9 หน่วยงานวินดัม 42 ผู้ชายไทยพุทธ 1 คน หน่วยงานที่ 10 หน่วยงานบุญพอใจ ผู้ชายไทยพุทธ 1 คนเป็นหน่วยงานเปิดใหม่นะฮะ แล้วก็หน่วยงานที่ 11 หน่วยงานเพนท์เฮาส์สุขุมวิท 65 นะฮะ เปิดหน่วยงานวันที่ 1 มกราคมปี 67 นะฮะ ผู้ชายไทยพุทธ 4 คนนะฮะ รับเพิ่มนะ เพนท์เฮาส์น่าจะเป็นคอนโดหรูนะฮะ อยู่ที่สุขุมวิทนะฮะ แล้วก็หน่วยงานนะฮะที่ต้องการกำลังคนนะครับโซน B นะ อยู่ที่หน่วยงานที่ 1 นะเดอะปาร์ครับผู้ชายเพิ่ม 5 คนนะฮะเขตคลองเตยนะฮะ หน่วยงานที่ 2 หน่วยงานสถานทูตออสเตรเลียนะครับรับผู้ชายเพิ่ม 3 คนนะครับเขตถนนวิทยุนะฮะหน่วยงานที่ 3อยู่ที่ท่าเรือคลองเตยนะครับรับผู้ชาย 2 คนนะฮะขอแจ้งผู้ชายรับส่วนสูง 160 ขึ้นไปนะครับวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปแต่ถ้าจะใช้วุฒิการศึกษาป.6 เนี่ย จะต้องจบก่อนปี 2545 นะครับหน่วยงานที่ 4 นะครับอยู่ที่คอนโดสินธรนะรับผู้ชายเพิ่ม 5 คนนะฮะ คอนโดสินธรเนี่ยอยู่เขตถนนวิทยุชิดลมสีลมนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่ 5 นะครับสโมสรโปโลคลับนะครับรับผู้ชายเพิ่ม 2 คนอยู่เขตถนนวิทยุแล้วก็บ่อนไก่นะฮะหน่วยงานที่ 6 นะฮะโรงพยาบาลสมิติเวชรับผู้ชายเพิ่ม 1 คนเขตเยาวราชหัวลำโพงนะฮะหน่วยงานที่ 7 เป็นงานคอนโดนะฮะไอบิสเขียวนะครับรับผู้ชายเพิ่ม 2 คน แล้วก็หัวหน้าชุดนะฮะหน่วยงานที่ 8 นะฮะธนาคารกรุงศรีสาขา ราชวงศ์ <laughs> รับผู้ชายเพิ่ม 1 คนนะฮะ เป็นหน่วยงานเปิดใหม่ 3 มกราคม 67 นะครับแล้วก็หน่วยงานที่ 9 ธนาคารกรุงศรีสาขาสำนักงานเพลินจิตนะครับรับผู้ชายเพิ่ม 1 คนเป็นหน่วยงานเปิดใหม่ 3 มกราคม 67 นะ ถามว่าขำทำไมนะครับ คนถ่ายวิดีโอให้ผมเนี่ยพาผมขำนะต้องขออภัยนะฮะ ก็ทุกหน่วยงานนะครับมีบ้านพักให้ฟรี 4 เดือนในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะฮะ แล้วก็ หน่วยงานต่อมานะครับเป็นหน่วยงานประจำสถานีรถไฟฟ้านะครับ BTS สายสีเหลืองสายสีเขียว <laughs> และสายสีชมพูนะครับ สายสีเหลืองนะครับรับผู้ชายเพิ่ม 10 คนนะแล้วก็ BTS สายสีเขียวรับผู้ชายเพิ่ม 2 คน BTS สายสีชมพูนะครับรับ ผู้ชาย 21 คนแล้วก็ผู้หญิงอีก 5 คนนะฮะ หมายเหตุนะครับสีชมพูยังไม่รวมเด็กที่อยู่ระหว่างการอบรมนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ต่อมานะฮะหน่วยงานที่ต้องการกำลังพลอยู่ที่หน่วยงานแรกนะเกตเวย์นะฮะไทยพุทธไม่เกิน 40 ปีนะครับหญิง 1 ชาย 1 นะฮะ2พันทิพย์งามวงวานรับผู้ชายเพิ่ม 3 คนหน่วยงานที่ 3 สุภาลัยรับผู้ชายเพิ่ม 2 คนหน่วยงานที่ 4รถขนเงิน รถขนเงินรับผู้ชายเพิ่ม 2 คนนะฮะหน่วยงานที่ 5 ดอนเมืองตรงข้าม อะไรเนี่ยตลาดสดสี่มุมเมืองไทยนะครับรับผู้ชายไทยพุทธ2คนนะฮะหน่วยงานที่6นะฮะพันทิพย์ประตูน้ำรับอิสลามและไทยพุทธได้ชาย2คนนะฮะ ต่อมานะครับหน่วยงานขอกำลังพลนะครับโซน F นะฮะ อาคารปัญจธานีพระราม3นะครับรับผู้ชาย7นายนะฮะแล้วก็ตึก Empire Tower นะฮะ อยู่แยกสาทรนะรับผู้ชายเพิ่ม4คนนะครับอิสลามลงได้แล้วก็ต้องอ่านออกเขียนได้นะครับพูดไทยชัดนะฮะแล้วก็ศูนย์การค้าเอเชียทีคเจริญกรุง98รับผู้ชายเพิ่ม4นายอิสลามลงได้และต้องอ่านออกเขียนได้ <laughs> ต้องอ่านออกเขียนได้พูดไทยชัดนะครับหน่วยงานต่อมาหน่วยงานที่ศุภาลัยรัชดาสาธุรับผู้ชายเพิ่ม2คนนะฮะหน่วยงานกระทิงแดงบ้านนายสาย3นะฮะชาย1คนนะฮะ อยู่ที่กระทิงแดงเอกชัย58อีก2นายนะฮะเชฟล่อนพระราม3อีก3นายนะฮะแล้วก็ต่อมานะหน่วยงาน <laughs> กำลังพล <laughs> เนี่ยคนถ่ายวิดีโอให้ผมอ่ะพาผมขำนะฮะต้องขออภัยนะ เฮ้ยหนูอย่าเอามือปิดเพราะไมค์มันอยู่ด้านล่างเดี๋ยวไมค์เดี๋ยวเสียงมันจะไม่เข้า ต่อมานะครับหน่วยงานโซนดีนะอยู่ที่มาโก้นิคมลาดกระบังรับเพิ่ม5นายฮอนด้าร่มเกล้ารับเพิ่ม1นายโรงแรมอะไรเนี่ยคันทรียาร์ดอ่อนนุชทับ อ๋อ1นาย ไอดีโอ93 1นายแล้วก็เดอะไพรเวซี่สุขุมวิท101รับเพิ่ม2นายนะฮะแล้วก็โคมัสุบางนาตราดรับเพิ่ม2นายนะฮะ หน่วยงานสุดท้ายนะครับหน่วยงานโซน A นะฮะ มี4หน่วยงานนะหน่วยงานโซน A นะฮะหน่วยงานที่1บริษัท VIV Intertech รับเพิ่ม5นายหน่วยงานที่2บริษัทไทยยูริเทรนบางบ่อรับเพิ่ม1นายหน่วยงานที่3เฮ้ยเงียบหน่อยดิ โอ้โหอีการ้องดังเกินหน่วยงานที่3นะฮะนิติบุคคลบางนาเรสซิเดนต์รับเพิ่ม1นายหน่วยงานสุดท้ายนะครับของโซน A นะบริษัทเอ็นไกไทยนิคมบางพลีรับเพิ่ม2นายนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหน่วยงานไหนนะฮะก็ ให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมนะครับจะมีลิงก์สมัครงานนะครับกดมาที่ลิงก์เลยนะจะเชื่อมต่อกับช่องทางที่จะสื่อสารกับผมได้นะฮะ ก็กดลิงก์เข้ามาเลยนะฮะแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันผมก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์อบรมเริ่มงานนะครับหรือถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนเคยมีประสบการณ์ผ่านการอบรมมาแล้วนะครับมีเอกสารทพ.7 และทพ.12นะครับก็จะไม่ต้องอบรม4วันนะฮะก็ สามารถปฐมนิเทศแล้วก็เริ่มงานได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีเอกสารทพ7หรือทพ12ก็อาจจะแบบมีเงินพิเศษให้ด้วยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน่วยงานของบริษัทการ์ดฟอร์ซนะครับมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการนะครับก็ไม่ต่ำกว่า100หน่วยงานเลยนะครับก็คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและก็พี่ๆหลายๆคนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะฮะหรืออยากจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานใหม่ๆนะฮะหรือถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนยังไม่สนใจหน่วยงานที่ผมกล่าวมานี้นะฮะก็ต้องรออัปเดตหน่วยงานเรื่อยๆนะครับก็มีตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับมีหมดเลยนะฮะโอเคเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจหน่วยงานไหนนะฮะ